สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ผมบ่าวนาสว่างดีนะครับ ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ามื้อนี้นะครับ หาแนวแสลงคือเก่านะครับเนาะ หาที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ นะครับ ได้ได้ไก่มาครับมื้อนี้ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านมาเครื่องโตนะครับ เอามาเฮ็ดเป็น กับข้าวก็ได้ครับกับแกล้มก็ถือว่าบ่เสียหายครับ เป็นเมนูบ้านๆคือเก่านะครับเนาะ เฮ็ดไก่หลงโคกหลงดงไว้นี่แหละหลงโคกหลงดงหลงป่าเนาะครับเนาะ นี่ครับ วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายครับ มีพริกพริกสดพริกแห้ง นะครับ แล้วก็ กระเทียมนะครับ หอมแดงใบมะกรูดซอย ข่าตะไคร้ซอยแล้วก็มีกะปินำจักหน่อยนะครับ เพิ่ม ให้มันมีกลิ่นหอมเข้ามานะครับเนาะ แล้วก็มีใบกะเพราครับ นี่แหละซ้ำนี่แหละ เอาบ่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยว บ่น่าก็จะขออนุญาต ตัดบทตัดตอนนะครับสับไก่ก่อน มาครับบาดนี้ หลังจากสับไก่เสร็จแล้วนะครับเนาะ อ่ะ ตำเครื่องแกงครับ ตำเครื่องแกงก่อนนะครับเนาะ อ่ะ ข่าตะไคร้ลงเลยครับ ตำเครื่องแกงให้ละเอียดครับ นะครับเนาะ นะครับ ตำเครื่องแกงได้ที่แล้วครับเนาะแหลกละเอียดแล้ว อ่ะนี่ เครื่องแกงห่อได้ทีแล้ว มาต่อไป ตักผักไว้ก่อน นี่เห็นไหมครับเครื่องแกงได้ที่แล้ว ไปก่อน นะครับ ล้างโคกก่อนแบบนี้ นะครับ ไก่ที่หม้อเลยครับบัดนี้ อันนี้ว่าขัวแล้วบัดนี้ เครื่องแกง นะครับเครื่องแกงที่ตำไปแล้วนะครับใส่ลงไปเลย อ่ะคั่วไปเรื่อยๆก่อนครับ คั่วมันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อน มันเข้าเครื่องแกงก่อนนะครับเนาะ อ่ะ คั่วได้ที่แล้วครับ มานี้เขาก็ น้ำปลาแดกหวดลงไป ผมใส่ ประมาณ สองช้อนโต๊ะเด้อพี่น้อง แล้วแต่ผู้มัก ใส่หลายหลายมันก็แซ่บขึ้นกันละปลาแดกใส่หลายๆมันก็นัวนะครับเนาะเห็นมันนัวน้ำปลาแดกนะ เอาน้ำล้างครก หมดลงไปหมดไปเนี่ย นี่ พอดีท่วมไก่เลยว่าเข้าไป เอาวันนี้เขาก็ คั่วตะก้อนนะครับต้มให้ไก่มัน มันเปื่อยแล้วก็น้ำมันหวดลงก่อน เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะขั้นตอนต่อไป มาครับมานี่หม้อเดือดได้ที่แล้ว ปรุงรสน้ำกัน นะครับปรุงรส น้ำปลา ปลาจากหน่อย ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวไม่ต้องใส่ครับใส่ ประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับ พอให้มีกลิ่นหอม น้ำตาล น้ำตาลนี่ น้ำตาลใส่แดงใส่ขาวก็ได้นะครับเด้อแล้วแต่ผู้มัก ผงปรุงรสนะครับหรือภาษาบ้านๆเขาก็ ผงชูรสแหละครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บเวอร์เอาพอดีพองามนะครับ บ้า โอ้หอมเลยพี่น้องเลย เอาใส่ใบกะเพราจักหน่อยครับพอให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อน อุ้ย หอม อ่าประมาณนี้ครับปิดฝาไปนี่ น้ำแห้งพอกันมานี่ ต้มจนน้ำแห้ง มาครับบัดนี้ วนเห็นบ่ หายทวนๆหลังจากที่เขา ต้มเคี่ยวน้ำจนแห้งเนาะครับให้น้ำมันหวดแห้งแล้วเข้าไป มาบัดนี้ขั้นตอนต่อไปใส่เลย อ่ะข่าหั่นใส่อีกรอบครับบัดนี้ข่าที่หั่นไว้แล้วก็ ตะไคร้ หั่นเฉียง ครับ ลงไป ใบมะกรูด ช่วงท้าย กะเพราหวดลงไปครับบัดนี้ สุดท้ายพระเอกเขา เห็นบ่ปิดแก๊สไปนี่ เสร็จ เรียบร้อยครับ มาครับบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ไก่หลงโคกหลงดงเขา บ่นี่โอ้ไอมัน หอมกุ้มกุ้มเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ พร้อมเสิร์ฟโอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เสร็จแล้วครับ เอา โอ้ โทษอะไรครับมึงนี่ เอาบัดนี้หอมห้วยหน้า แต่งหน้าจักหน่อยครับโอ้ยมันฮ้อนหลุดมือเลยมัน ขอประทานอภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับแล้วแล้ว พร้อมเสิร์ฟครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ สุดท้ายบ่าวนากับบุญยิ่งหลายก็ขอให้พ่อแม่เฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พี่น้องสุขทุกคนนะครับอยู่ดีมีแฮงบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนมีโชคตลอดปีนะครับเด้อวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับเด้อสวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดขออนุญาตบาดคำเด้อ